สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายนครับวันนี้เรามาเกาะติดข่าวสารรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับแน่นอนว่าเรื่องที่ทุกคนต่างสนใจมากที่สุดในตอนนี้ก็คือสถานการณ์ของโอเลกุน่าโซชานะครับสรุปจะเป็นอย่างไรจะโดนปลดไหมวันนี้มีอัปเดตมาฝากกันนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามทุกอย่างไปพร้อมกันเลยก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมครับอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะกันโตน่าล่าข่าวแมนยูและก็มีสปอนเซอร์เป็นกระเบนเน็บนะครับใครมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าต้องการยาคลายกล้ามเนื้อนะครับก็จัดไปกับกระเบนเน็บได้เลยรวมไปถึงสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองครับแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนนะครับสามารถสั่งซื้อ2ผลิตภัณฑ์นี้ได้ผ่าน3ช่องทางนะครับที่ขึ้นมาบนจอภาพมี Facebook Line แอดและเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ มาอัปเดตอาการของลุคชอกันหน่อยครับก็เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับจากการที่ไปขึ้นโขกกับโรดรีกลางอากาศแล้วตอนลงมาเนี่ยลุคชอก็เจ็บไปสักพักหนึ่งเลยเจ็บจนต้องใช้โควต้าเปลี่ยนตัวพิเศษออกจากสนามไปนะครับก็ไม่ได้เป็นการไปรวมกับโควต้าเปลี่ยนตัว3คนตามปกติต้องเปลี่ยนแบบ concussion substitute นะครับเพราะว่าเป็นการกระทบกระเทือนทางศีรษะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับอาจส่งผลต่อการไปเล่นทีมชาติในช่วงเบรกหนนี้ด้วยเพราะจริงๆแล้วลุคชอถูกเรียกติดทีมชาติไปแล้วนะครับร่วมกับแม็กควายกับแรชฟอร์ดแต่ตอนนี้ต้องเช็คดูอาการให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดสตาฟของสโมสรเห็นว่าเอ้ยยังมีความเสี่ยงในการส่งลงสนามยังเสี่ยงอยู่นะในการลงเล่นนะครับอาจจะกระทบกระเทือนเพิ่มเติมได้แล้วถ้าเกิดอาการยังไม่ดีขึ้นตามหลักการของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA นะครับลุคชอก็มีสิทธิ์จะต้องถอนตัวจากทีมชาติหนนี้เช่นเดียวกันนะครับโอ้ถ้าเกิดกระเทือนจนต้องอดเล่นทีมชาติก็ถือว่าซวยมากนะครับแต่ดีแล้วพักรักษาตัวก่อนดีกว่านะครับขอให้หายไวๆกับลุคชอนะครับเพราะว่าอาการเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยช่วงนี้น่าเป็นห่วงมากมันจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับยังไงก็ขอให้ชอหายไวๆนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องที่ถูกจับตามองมากที่สุดนะครับก็คืออนาคตของโอเลกุน่าโซชาที่ตอนนี้แฟนบอลส่วนใหญ่แล้วแหละร้องขอให้สโมสรปลดแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าใน3เกมหลังสุดที่เป็นเกมชี้ชะตาเนี่ย อาจจะชนะ1เสมอ1แพ้1ก็จริงแต่กับการเจอคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโดนสอนบอลเน้นๆทั้ง2เกมคาบ้านยิงประตูใส่คู่แข่งไม่ได้ด้วยนะครับสิ้นสภาพนักศึกษามากๆไม่สามารถสู้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าไหนก็ตาม ที่สำคัญคือสโมสรอื่นๆที่ทิศทางเขาเริ่มจะไม่ดีเขาก็มีการปลดกันไปหมดแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่วัตฟอร์ดทีมแรกต่อด้วยนิวคาสเซิลนะครับสตีฟบรูซแล้วก็มีสเปอร์นูโน่นอริชซิตี้นะครับดานิเอลฟาเก้แล้วก็จบด้วยแอสตันวิลล่าเมื่อคืนนี้เลยนะครับพวกนี้คือมีความเปลี่ยนแปลงแล้วทั้งนั้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยจะได้เริ่มต้นใหม่ให้ทันเวลาเพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเพิ่งจะดำเนินไปได้ประมาณไม่ถึง1ใน3ของเกมทั้งหมดนะครับและเป็นจังหวะที่เหมาะสมด้วยเพราะว่าจะได้ใช้ช่วงเวลาพักเบรกทีมชาติในการเตรียมแผนงานสำหรับกุนซือคนใหม่นะครับเข้ามาแล้วยังพอมีเวลาให้พักหายใจหายคอไม่งั้นถ้าเกิดเข้ามาแล้วคุมทีมต่อเลยอาจจะเตรียมทีมไม่ทันนะครับ แฟนบอลหลายๆฝั่งก็เลยคิดว่าเฮ้ยโซชาถ้าเกิดจะโดนปลดตอนนี้เลยดีกว่าไหมจะได้มีเวลาให้โค้ชคนใหม่เนี่ยเขาเข้ามาเตรียมกับการกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในพรีเมียร์ลีกหลังจากจบเบรกทีมชาติ แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้บอร์ดบริหารกับนักเตะของเรามองอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมก็รวบรวมข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้ประมาณนี้เลยคริสวีเลอร์ครับนักข่าวจาก Daily Mail ที่ก็มีความใกล้ชิดกับสโมสรนะครับบอกว่าในตอนแรกมุมมองจากทุกคนในสโมสรยังรู้สึกพอใจกับสิ่งที่โซชาทำมาตลอดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าทีมก็มีการพัฒนามากขึ้นและก็จบอันดับที่น่าพึงพอใจด้วยนะครับในตารางคะแนนซึ่งตอนนั้นน่ะทุกคนก็ต่างเชื่อว่าโซชาจะพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ช้าก็เร็วนะครับแม้ว่าจะเป็นกุนซือหน้าใหม่ที่ประสบการณ์น้อยมากๆก็ตามประมาณว่าทรงมันเริ่มได้แล้วก็พร้อมจะลองผิดลองถูกไปด้วยกันนะครับแต่พอผลงานเริ่มกระท่อนกระแท่น เริ่มมีการแพ้คาบ้านติดๆกันหลายๆนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอทีมใหญ่หรือว่าการเจอทีมเล็กก็ตามก็ทำให้สโมสรคิด ไกลๆว่าอาจจะต้องมีการปลดในช่วงซัมเมอร์นะครับและแน่นอนว่าโซชาก็โดนบอร์ดบริหารเนี่ยกดดันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าผลงานมันแย่จริงๆบอร์ดก็มีการมองไปทางคอนเต้ด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความลังเลเลยไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างจริงจังเข้าไปนะครับเพราะว่าคอนเต้ยังไม่ใช่กุนซือที่เหมาะกับแผนระยะยาวที่ทีมวางเอาไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัจจัยสำคัญคอนเต้ห้าวเกินไปกลัวว่าจะมางัดกับสโมสรภายหลังนะครับ แต่เหมือนปาฏิหาริย์ที่โซชาชอบพลิกชนะทีมใหญ่ๆแบบแต่ก่อนเนี่ย มันก็เริ่มจะไม่มีอีกแล้วนะครับคือแต่ก่อนอาจจะมีหลุมนรกที่แพ้แพ้แล้วมาชนะทีมใหญ่ได้เก้าอี้หายร้อนอะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้คือร้อนแล้วร้อนเลยนะครับไม่สามารถกลับมาได้เลยเวลาเจอทีมใหญ่ก็คือโดนเขาจับทางได้แล้วก็ไม่มีการปะติดปะต่อเกมเลยในเกมล่าสุดกับซิตี้หาบอลไม่เจอนะครับซิตี้เล่นบอลแบบเหมือนซ้อมอ่ะเล่นสบายๆทุกอย่างมีแต่จะดิ่งลงท่าเดียวแล้วนักเตะในทีมก็เริ่มออกอาการมึนงงกับโซชาแล้วด้วยเช่นกันในมุมมองต่างๆนะครับ เริ่มมาตั้งแต่ข่าวลือเรื่องห้องแต่งตัวร้อนเป็นไฟ นักเตะเริ่มไม่พอใจกับการที่โซชาชอบจะเลือกลูกรักลงสนามอยู่ตลอดนะครับ คือรักใครก็จะส่งคนนั้นตลอดเวลา คนที่ไม่ได้โอกาสก็มันจะไม่ได้เลยนะครับ นักเตะหลายๆคนก็จะเริ่มรู้สึกสงสารดอนนี่ฟานเดอร์เบกมากที่แทบไม่ได้ลงอ่ะ พอเกมล่าสุดถูกเปลี่ยนตัวลงมาเป็นสำรองนะครับ แฟนบอลในสนามก็กระหึ่มกันมาก คือแบบทุกคนต่างส่งกำลังใจ support ดอนนี่อย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าโดนดองมา แล้วก็เป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นอยู่ตลอดนะครับ อยากจะลงสนาม ต้องเอาลงมาสร้างความเปลี่ยนแปลงในเกมบ้างนะฮะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่โซชาจะโดนด่ามาตลอดว่าทำไมไม่ส่งดอนนี่ลงนะครับบรูโน่ แฟร์นันด์สก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่รู้สึกว่าทีมเนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่ไม่ชัดเจนมากพอนะครับ เริ่มจะเคลือบแคลงใจกับโซชา แรชฟอร์ดถูกส่งลงสนามไปเกือบครึ่งชั่วโมง ทั้งที่พลาดซ้อมไป 2 วันเต็มๆนะครับ เพราะมีอาการป่วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าโซชาไม่ได้บอกเอาไว้ใน press con ว่าแรชฟอร์ดป่วย แต่สุดท้ายก็ถูกเข็นส่งลงสนาม อันนี้จุดหนึ่งแล้ว ก็คือจุดที่ชอบเข็นนักเตะที่ไม่ฟิตเนี่ยลงสนามไปใช้งานนะครับ คริสเตียโน โรนัลโดรู้สึกว่าทีมตกต่ำไปเยอะ ถ้าเกิดเทียบกับทีมที่เขาเคยเล่นด้วยเมื่อ 12 ปีก่อนนะครับ ตอนนี้มีแต่ดาวกับดาว โรนัลโดก็คิดแบบนั้น ก็จะเห็นได้ชัดว่ากระแสแง่ลบต่างๆ มันเริ่มจะผุดออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอผลงานไม่ค่อยดีแบบนี้ คราวนี้บอร์ดบริหารมองอย่างไรบ้างนะครับ เจมี่ แจ็กสันครับ สายข่าวคนสนิทของฟาบริซิโอ โรมาโนจากสื่ออย่างเดอะการ์เดียนก็ให้ข้อมูลว่าแม้จะพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 0-2 ในเกมล่าสุด แต่ยังไม่มีท่าทีที่ปัจจุบันทันด่วนจากเหล่าเจ้าของสโมสรอย่างตระกูลเกลเซอร์ และโซชาก็น่าจะยังได้คุมทีมต่อไปในการลงสนามพบกับวัตฟอร์ดนะครับอันนี้เข้าใจว่าหลายๆคนเริ่มจะหัวร้อนกันแล้วนะครับ ส่วนฝั่งของไซมอนสโตนครับ ซึ่งเป็นนักข่าว tier หนึ่งจาก BBC ก็รายงานในมุมคล้ายๆกันว่าสโมสรยังไม่มีท่าทีที่แน่ชัดว่าจะปลดโซชาในตอนนี้ และย้ำว่าการปลดเนี่ยมันง่ายนะ แต่จุดที่ยากคือจะหาใครมาแทน อันนี้คือไซมอนสโตนบอกมานะครับ จะปลดเนี่ยพร้อมปลดอยู่แล้ว แต่ตัวแทนเนี่ยมันหายากเหลือเกิน เพราะว่าสโมสรไม่ต้องการกุนซือที่จะเข้ามาแบบ short term แล้วนะครับ จะมาแบบระยะสั้นปุบปับปี 2 ปีเนี่ยแบบที่เคยเป็นมากับกุนซือคนก่อนหน้านี้ไม่เอาแล้วครับ สโมสรไม่ต้องการแบบนั้น แต่ขอคนที่เข้ามาแล้วทำงานกับทรัพยากรที่มีในทีมได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งทรัพยากรที่เพิ่งพูดมาเมื่อสักครู่นี้ครับมี 2 อย่างก็คือ 1. นักเตะ World Class ที่มีเต็มทีม และก็ 2 นักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีที่พร้อมจะขึ้นมาจากทีมเยาวชนนะครับกุนซือคนใหม่ที่จะพร้อมเข้ามาเนี่ยต้องทำงานร่วมกับ 2 จุดนี้ให้ได้ แต่ทุกทีมมันก็มีเหมือนกันหมดป่ะวะ นักเตะ World Class กับดาวรุ่งฝีเท้าดีนะครับ ซึ่งสโตนบอกว่าคนที่ดูจะเหมาะกับสิ่งที่พูดมาจริง ๆ มีแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับที่อาจจะมีการพูดถึงภายในบอร์ดบริหาร ได้แก่มาริซิโอ โปเชติโนนะครับเบรนดอน โรเจอร์สแล้วก็เอริก เทนฮาก แต่ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะไปเอาใครสักคนเข้ามา เพราะแต่ละคนก็มีปัจจัยมีอุปสรรคที่แตกต่างกันออกไปนะครับโปเชติโน่เพิ่งจะเซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาน่าจะไม่ปล่อยมากลางคันแน่นอน ส่วนโรเจอร์สเป็นเด็กเก่าของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ฟอร์มค่อนข้างจะไม่สม่ำเสมอในปีนี้ บอร์ดบริหารก็เลยคิดหน้าคิดหลังนิดนึงนะครับ ส่วนข่าวที่บอกว่าโรเจอร์สเขาตกลงกับแมนยูแล้วอ่ะที่ขึ้นพาดหัวแบบเนี้ย Rodgers has agreed to replace Solskjaer ต้นขั้วของข่าวนี้มาจาก Caught Offside นะครับ ซึ่งเป็นสื่อ gossip ที่แทบจะหาความน่าเชื่อถือไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมว่าปัดตกไปก่อน ส่วนในมุมของเอริกเทนฮากก็กำลังไปได้สวยกับ Ajax Amsterdam นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบอลลีกก็ตาม หรือว่าจะเป็นใน UCL ก็ตามนะครับ และก็เป็นกุนซือที่สื่อเขาบอกว่าไม่ชอบออกมาจากทีมกลางคัน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเคยเกือบจะไปคุมบาเยิร์นแล้วในปี 2019 นะครับ แต่ด้วยความที่เจ้าตัวไม่ชอบคุมทีมกลางซีซั่นบาเยิร์นก็เลยอดไปแล้วก็ไปเอาฮันซี่ฟลิกมาแทนนะครับ เทนฮากก็เลยคุมอาแจ็กซ์ต่อมาอีก 2 ปี ก็เลยทำให้ เทนฮากก็มีโอกาสจะมายากเหมือนกัน กับการมารับเผือกร้อนในกลางฤดูกาลแบบนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับ มิเกลเดเลนี่นักข่าวระดับหัวหน้าของ The Independent ก็บอกว่าแมนยูต้องการกุนซือระดับเกรด A เท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครว่างเลย ถ้าเกิดจะเอาใกล้เคียงที่พอจะเป็นไปได้มากสุด ก็อาจจะต้องเป็นราฟ รังนิกนะครับ คนในภาพตอนนี้แหละ อดีตกุนซือชาวเยอรมันนะครับที่ประสบการณ์โชกโชนมากๆ โดยเหตุผลที่พอจะมาได้ก็คือรังนิกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์ดบริหารของแมนยูนะครับ และก็เจ้าตัวสนใจที่จะมาคุมงานที่แมนยูด้วย ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะยาวก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากคริสเตียนฟอลสายข่าวเยอรมันอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกว่าคริสเตียนฟอลหลังๆก็ถูกลด tier ลงไประดับหนึ่งเหมือนกัน น้ำหนักมันก็เลยยังไม่ได้เยอะมากนะครับ เหมือนเป็นข่าวที่ลือๆออกมาก่อนซะมากกว่า เพราะว่ารังนิกก็ไม่ได้ว่างงานด้วยนะครับ คือมันจะต่างจากกรณีของคอนเต้ก่อนหน้านี้ คอนเต้ว่างอยู่ แล้วก็มาเสียบงานที่แมนยูหรือว่าสเปอร์ได้ แต่รังนิกไม่ได้ว่างนะครับ ปัจจุบันเขาเป็นผู้บริหารให้กับทีมในรัสเซียก็คือโลโคโมทีฟมอสโกอยู่นั่นเอง การจะไปดึงตัวมาเลยก็อาจต้องมีการจ่ายค่าชดเชยอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับ นี่แหละก็เลยเป็นทิศทางล่าสุดที่สื่อใหญ่หลาย ๆ เจ้าเขาเล่นออกมานะครับ กับการปลดโซชาที่ดูจะยาก แล้วก็การที่จะไปหาตัวแทนเข้ามาก็ยากซ้ำเป็นทวีคูณอีกนะครับอ่ะรอติดตามต่อไปเข้าใจว่าช่วงนี้แฟนผีจะหัวร้อนนิดนึง ผมก็เซ็งแหละ กับผลงานที่ออกมาคือแบบโซชาถ้าต้องไปก็ต้องไปนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงนะครับ ผลงานมันย่ำแย่เหลือเกิน โอเค นี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับ แล้วก็มีเพจ Instagram สามารถติดตามกันได้ ฝากสปอนเซอร์นะครับ กับเบนเนบและยาธาตุจอมทอง เดี๋ยวเราพบกันใหม่ที่siamsport halftime ครับ ช่วงนี้กันโตน่าไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย